วันนี้เปลี่ยนคันชักใหม่ จะเห็นท่อมีเนียมเล็กๆ ที่มีรอยเชื่อม ของเดิมมันสั้นครับ เพราะว่าของเดิมนั้นใช้ปีกอันนู้น ปีกนู้นทำด้วยอลูมิเนียมธรรมดาในบ้านเรา ปีกนู้นน่ะก็บินได้ แต่บินเดินทางไม่ได้ hop ได้นิดหน่อย ก็เลยสร้างปีกใหม่คือปีกนี้ แต่ทีนี้เนี่ยไอตัวคันชักเนี่ยมันเป็นคันชักเดิมของปีกนู้น มันถึงไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันแล้วเมื่อเรา test เครื่องไปครั้งที่แล้วเนี่ย เมื่อตัวนี้สั้นเนี่ยมันก็จะดึงทำให้มุมของปีก pitch ของปีกนั้นหน้าปีกนั้นจิ้มลง เวลาหมุนนั้นมันก็จะตักลงข้างล่าง ดันลมขึ้นข้างบน เครื่องจะไม่ยกแต่มันกดใบไว้ วันนี้ต่อแล้ว ต่อแล้ว ต่อแล้ว แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือเมื่อติดเครื่องเราต้องใช้หมุนใบพัดช่วย เราต้องสร้างตัวนี้ โดยการสามารถที่จะปรับเร่งสายพานได้เหมือนคล้ายๆ เครื่องยันม่าเราอะเครื่องสูบน้ำหรือว่ารถอีแตนรถอีแต๊กเราอะไอตัวนี้ลูกล้อตัวนี้ต้องใส่ตัวเร่งเหมือนกับรถใช้ในการเกษตร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มดำเนินการครับ อันนี้ปีกก็ปรับแต่งแล้วตั้งพิษแล้วเรียบร้อย เปิดหน้าประมาณ 0.5 ฮะทั้งสองใบเปิดหน้านิดหน่อย 0.5 เพื่อให้กินลมขึ้นข้างบน กดลมลงข้างล่าง